save เปาวลี กานต์ทศนะสุดจะทนกับคนพฤติกรรมแบบนี้ เกิดอะไรทำไมถึงได้เดือดขนาดนี้ ล่าสุดออกมาโพสต์เฟซบุ๊กรัวๆ เลยทีเดียวนะครับ กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ กราบสวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ กานต์ทศนะล่าสุดสุดจะเดือดสุดจะทนกับคนพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เป็นแบบไหนนั่นหรือนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมต้องขออนุญาตทางเพจนะครับ งานประจำปีทั่วไทย ได้นำข้อมูลจากเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับ ที่คุณกานต์ทศนะได้แชร์ข้อความนั้นออกมาและเราได้เห็นกันทั่วทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งเกิดจาก FC บางคน FC บางกลุ่มนะครับ หรือนะครับ ผมเชื่อว่า FC ตัวจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้แน่นอน ผมคิดว่าเป็น FC แอบแฝงมากกว่าที่จ้องจะทำร้ายทำลายศิลปินนั่นเองนะครับ ซึ่งทางเพจนะครับ งานประจำปีทั่วไทยได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ ทางเพจงานประจำปีทั่วไทยได้แคปนะครับ ข้อความหรือความคิดเห็นนี้มาแปะนะครับ เปลี่ยนจากเปาวลีเป็นต้นข้าวได้ปะนะครับ ซึ่งมี FC บางคนไปแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ และนะครับทางเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับ และทางเพจได้เขียนแคปชั่นไว้แบบนี้ครับ ทางเพจรู้ว่า FC ชอบน้องนะครับ แต่แสดงออกอย่างพอดีเถอะครับ อย่าพาดพิงถึงศิลปินท่านอื่น เคารพทีมออแกไนซ์และคณะกรรมการจัดงานที่วางคิวออกมา น้องมีงานตลอดอยู่แล้วนะครับ ที่ลงโพสต์ไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าอีก รถทัวร์ไม่ต้องมาครับ ดูเนื้อหาที่โพสต์ดีๆ นะครับ นี่เป็นแคปชั่นของทางเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับ หลังจากนั้นคุณกานต์ทศนะก็ได้มาแชร์ข้อความนี้พร้อมแคปชั่นไว้ว่า save พี่สาวผมครับ อยากฟังใครกรุณาจ้างเองครับนะครับ หลังจากนั้นต่อมาอีกไม่นานนะครับ คุณกานต์ทศนะโพสต์รูปภาพที่ถ่ายคู่กับคุณเปาวลีพร้อมด้วยข้อความแบบนี้ครับ คนอื่นยังแตะนักร้องของคุณไม่ได้ แล้วคุณว่าผมจะให้คุณมาแตะพี่ผมง่ายๆ หรือนะครับ นี่เป็นแคปชั่นของคุณกานต์ทศนะนะครับ ที่ได้กล่าวถึงนะครับ บุคคลคนนั้นได้พูดถึง FC ศิลปินท่านนั้นนะครับว่านะครับ เราก็ไม่ยอมแน่นอนนะครับ มาแตะพี่สาวของเรานะครับ นี่เป็นการแสดงความรักนะครับ ที่น้องกานต์ทศนะมีต่อพี่สาวที่แสนดีนะครับ อย่างคุณเปาวลีนั่นเองนะครับ ถือว่านักร้องทั้งสองท่านนะครับ เท่าที่ผมได้ติดตามมาเท่าที่ผมได้ดูนะครับ ผมเห็นศิลปินทั้งสองท่านเป็นศิลปินที่มีคุณภาพอย่างมากนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ศิลปินทั้งสองท่านไม่เคยก้าวก่าย ไม่เคยล้ำเส้นของใครเลยนะครับ และ FC ของทั้งสองท่านก็ไม่เคยไปพาดพิงไปพูดถึงใครยังไงนะครับ คิดเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นศิลปินได้ยินคำพูดแบบนี้นะครับ เหมือนที่ทางเพจงานประจำปีทั่วไทยได้แคปมาลง เราจะรู้สึกยังไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณเปาวลี คุณกานต์ทัศนะ และศิลปินทุกๆท่านนะครับ ที่โดนกระทำแบบนี้นะครับ เพราะเราไม่สนับสนุนแน่นอนนะครับ กับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เรารักใครชอบใครเชียร์คนนั้นได้เลยตามอัธยาศัยครับ อยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขตของเรานะครับ และนะครับที่สำคัญควรจะส่งเสริมศิลปินไปในทางที่ดี อย่าสร้างศัตรูให้กับศิลปินที่คุณบอกว่าคุณรักนะครับ FC ดีๆเขาไม่ทำร้ายศิลปินแน่นอนครับ FC ดีๆเขาให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติ organize ให้เกียรติผู้จัดเสมอมา และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ FC ที่ดีเขาจะให้เกียรติกับศิลปินรุ่นพี่รวมไปถึงอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านที่มาร่วมในงานนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมขอส่งกำลังใจให้กับคุณเปาวลี ให้กับคุณกานต์ทัศนะ เพราะศิลปินทั้งสองท่านถือว่าเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศ เป็นศิลปินที่มีคนรู้จักมากมาย และเป็นต้นแบบเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับ คุณเปาวลีนะครับก็ได้ชื่อว่าเป็นเงาเสียงของแม่พุ่มพวงในยุคหนึ่งนะครับ ในสมัยแรกๆที่คุณเปาวลีเข้ามาในวงการนี้นะครับ เพราะคุณเปาวลีก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคน เป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคน นอกจากนั้นแล้วคุณกานต์ทัศนะนะครับ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากหลายๆบทเพลงด้วยกันนะครับ โดยเพลงของคุณกานต์ทัศนะโดยส่วนมากจะเน้นไปที่การทำนุบำรุงศาสนา คงไว้ซึ่งความเชื่อและศรัทธาในครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมขอย้ำอีกครั้งเป็นกำลังใจให้ทั้งสองศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นคุณเปาวลีหรือคุณกานต์ทัศนะนะครับ คลิปนี้กิริยาไหนวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว อาจจะไม่ถูกไม่ควรไม่สุภาพ ต้องประทานอภัยไว้ณที่แห่งนี้นะครับ ไม่มีเจตนาใดๆไม่ดีนะครับ อยากให้รู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆครับผม